สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะคะ จากครั้งที่แล้วนะคะครูได้ทิ้งท้ายไว้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ จุดเดือดจุดหลอมเหลวของสารประกอบไอออนิก เพราะว่าสารประกอบไอออนิกเนี่ยจะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวเนี่ยที่ค่อนข้างมากกว่าสารประกอบโควาเลนต์นะคะ อย่างเห็นได้ชัดกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าเพราะอะไรนะคะ ซึ่งจะเกี่ยวข้องไปกับการเปลี่ยนสถานะของสารประกอบไอออนิกด้วยนะคะ เด็กๆไปดูก่อนค่ะ ทำไมทำไมนะพันธะไอออนิกนะคะ หรือว่าสารประกอบไอออนิกเนี่ยถึงมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงกว่า เด็กๆอย่าลืมว่าการที่จุดเดือดจุดหลอมเหลวเนี่ยมันเป็นในส่วนของเรื่องการนำพลังงานเข้าไป เพื่อที่จะเป็นการทำลายพันธะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปสืบสาวราวเรื่องนะคะ จากในส่วนของการสร้างพันธะก่อน อันนี้ทบทวนนะคะ สารประกอบโควาเลนต์หรือว่าสารโควาเลนต์ของเรานะคะ การสร้างพันธะนะคะ ระหว่างอะตอมต่ออะตอมเนี่ยจะเกิดจากการเหนี่ยวนำการแชร์อิเล็กตรอนร่วมกัน เด็กๆดูภาพในกรอบแรกนะคะ กรอบแรกเด็กๆจะเห็นได้ว่า คือถ้าสารเนี่ยเริ่มต้นด้วยความที่สารโควาเลนต์น่ะจะเกิดจากธาตุอะโลหะกับอะโลหะมารวมตัวกัน ซึ่งมีความสามารถในการดึงอิเล็กตรอนเข้าหาตัวเองได้ดี ทุกตัวเลยนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเท่ากันนะลูกนะ มันจะมีตัวที่ดีกว่านะคะ ดังนั้นเนี่ยในการดึงอิเล็กตรอนเข้าหาตัวเอง คือทุกตัวก็พยายามดึง พอดึงไปแล้วเนี่ยอีกตัวหนึ่งนะคะ อีกอะตอมหนึ่งก็ไม่อยากจะให้ ดังนั้นมันจึงเกิดภาพของการแชร์อิเล็กตรอนร่วมกัน เด็กๆดูภาพนะคะ ในกรอบแรกที่เป็นสีฟ้าๆตามนะคะ ไอ้สีสีฟ้าๆที่เราเห็นจุดน้ำเงินคือนิวเคลียส คือโปรตอนของเราใช่ไหมคะ ส่วนสีฟ้าๆเนี่ยคืออิเล็กตรอนนั่นเอง คราวนี้เนี่ยต่างคนก็ต่างแชร์อิเล็กตรอนร่วมกันสร้างเป็นอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะด้วยกัน ดังนั้นเนี่ยความแข็งแรงของพันธะเนี่ยจึงค่อนข้างน้อยมากนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับกรอบรูปกรอบที่สองของเรานี้นะคะ ก็คือสารประกอบไอออนิก ในการเกิดสารประกอบไอออนิกนะคะ จะเกิดจากการที่ธาตุโลหะนะคะ ธาตุโลหะก็เป็นคนที่มีความสามารถ เป็นธาตุที่มีความสามารถในการดึงดูดอิเล็กตรอนเข้าหาตัวเองน้อย แต่เป็นคนที่ให้ได้ดี ดังนั้นก็ให้อิเล็กตรอนออกไป กลายเป็นไอออนบวก ส่วนอะโลหะนะคะ ก็เป็นกลุ่มธาตุที่รับอิเล็กตรอนได้ดีเช่นกัน พอรับอิเล็กตรอนได้ดีเข้ามาก็กลายเป็นไอออนลบ จากนั้นสร้างพันธะกันโดยเป็นแรงดึงดูดทางไฟฟ้าเกิดขึ้น ความแข็งแรงก็ต้องมากกว่า ถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะไปพูดถึงในส่วนของเรื่องการเปลี่ยนสถานะนะคะเด็กๆต้องเข้าใจคำนี้ก่อนครูอยากจะทบทวนก็คือคำว่าการหลอมเหลวกับการละลายทุกวันนี้หลายๆคนครูเชื่อว่ายังคงใช้ผิดอยู่ไอศครีม ถือไอศครีมมาตากแดดนะคะอากาศร้อนแสนร้อนถามว่าไอศครีมเป็นยังไงคะ ละลายใช่ไหมในความเป็นจริงเราใช้คำผิดนะคะเราจะใช้คำว่าไอศครีมละลายไม่ได้จากนี้ไปใช้ใหม่นะลูกไอศครีมหลอมเหลวค่ะนะคะการหลอมเหลวกับการละลายต่างกันการหลอมเหลวคือการที่ตัวของสารเองอะนะคะเปลี่ยนสถานะจากเดิมของแข็งจากเดิมของแข็งนะคะของแข็งคือคงรูปได้กลายไปเป็นของเหลวของเหลวคือเปลี่ยนรูปร่างตามภาชนะไม่มีรูปร่างที่แน่นอนถูกไหมคะอันเนี้ยเรียกว่าการหลอมเหลวแต่ถ้าพูดถึงการละลายไอศครีมละลายเมื่อกี้ตัวอย่างเมื่อกี้ไอศครีมละลายถามว่าการละลายเนี่ยจะต้องเกิดจากมีตัวทำละลายกับตัวถูกละลายเราเอาไอศครีมเมื่อกี้ใส่ลงไปในสารอื่นไหมคะ คำตอบคือไม่เพราะฉะนั้นเราไม่จัดว่าไอศครีมละลายนะคะเราต้องเรียกว่าไอศครีมหลอมเหลวถูกไหมส่วนการละลายเนี้ยมันจะต้องมีการใช้สารสองสารมารวมกัน แล้วผสมกัน เกิดการแพร่จนเป็นสารเนื้อเดียวเกิดขึ้นเราถึงเรียกว่าสารละลายโอเคนะคะคราวนี้ใช้คำให้ถูกเนาะด้วยเหตุนี้นะคะเวลาเราจะพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนสถานะเนี่ยเราจะมาพุ่งเป้าไปที่การหลอมเหลวเท่านั้นนะคะก็คือเปลี่ยนสถานะการที่ความแข็งแรงของสารประกอบไอออนิกเนี่ยมันแข็งแรงมากกว่าเพราะว่าจากภาพที่เราดูเมื่อกี้ภาพแรกที่เราดูเมื่อกี้นะคะด้วยการสร้างพันธะที่แตกต่างกันพลังงานที่มันจะต้องดูดเข้าไปอะจากสิ่งแวดล้อมที่ครูเคยพูดไปแล้วเนี่ยมันจะต้องใช้พลังงานเนี่ยดูดเข้าไปเพื่อที่จะทำลายพันธะออกมากกว่าในขณะที่สารประกอบโควาเลนต์เนี่ยความแข็งแรงมันน้อยพลังงานที่ดูดเข้าไปเพียงนิดหน่อยเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำลายพันธะที่ยึดเหนี่ยวกันไว้ในลักษณะแบบนี้นะคะพันธะสารประกอบไอออนิกก็ยึดเหนี่ยวกันไว้โควาเลนต์ก็ยึดเหนี่ยวกันไว้แต่พอจะเปลี่ยนสถานะคือการทำให้มันแยกออกจากกันเนี่ยพลังงานที่ใช้อะก็ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงแข็งแรงมากก็ต้องใช้พลังงานมากแข็งแรงน้อยก็ใช้พลังงานน้อยคราวนี้ถ้าเป็นสารประกอบโควาเลนต์ให้ไปนิดเดียวดูดพลังงานเข้าไปนิดเดียวก็หลุดออกจากกันแล้ว ดังนั้นจุดเดือดจุดหลอมเหลวก็เลยต่ำในขณะที่สารประกอบไอออนิกนะคะ ด้วยความที่ความแข็งแรงเนี่ยแรงดึงดูดทางพันธะของเขาเนี่ยเขาเกิดจากแรงประจุทางไฟฟ้าดังนั้นเขาแข็งแรงมากกว่าก็ต้องใช้พลังงานมากกว่าที่จะทำให้เขาหลุดออกจากกันนะคะหรือว่าโมเลกุลของสารของเขาเนี่ยเคลื่อนที่ออกจากกันนะคะนั่นเป็นสาเหตุให้เมื่อเราเปรียบเทียบจุดเดือดจุดหลอมเหลวของสารโควาเลนต์กับสารประกอบไอออนิกสารประกอบไอออนิกจะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงกว่าอย่างเห็นได้ชัดค่ะ ในส่วนของการหลอมเหลวนะคะ เด็กๆลองดูภาพนี้นะคะ ภาพนี้อาจจะเคยเห็นมาแล้วเนาะเราจะเป็นการเปลี่ยนสถานะนะคะ จากเดิมนะคะ สาร ประกอบไอออนิกนะคะ ไอออนบวกกับไอออนลบยึดกัน fix กัน อย่างเหนียวแน่นนะคะ แล้วก็แพ็คติดกันตลอดนะคะ คราวนี้การหลอมเหลวเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าไอออนเนี่ยไม่มีไอออนของสารอื่นปะปนนะคะ ก็คือมีแค่ไอออนบวกกับไอออนลบของมันเองนะ ในภาพข้างล่างนะคะ ที่ แยกออกจากกันแค่นั้น จากเดิมที่เคยอยู่ชิดติดกัน อยู่ชิดติดกันนะคะ แค่แยกออกจากกันแค่นั้นเอง อันนี้เราเรียกว่าการหลอมเหลวนะคะ แค่เปลี่ยนสถานะจากของแข็งไปเป็นของเหลว แต่ถ้าเกิดเป็นแก๊สล่ะ ไอ้ที่อยู่ชิดติดกันจากภาพที่สองที่นักเรียนเห็นอยู่นี้ มันก็จะห่างออกไปเรื่อยๆอีก ก็กลายเป็นสถานะแก๊สแค่นั้นเองนะคะ ในขณะที่การละลายเด็กๆลองดู process ของการละลายนะคะ วิธีการละลายจะไม่เหมือนกัน การละลายจะเกิดขึ้นสอง step สอง step นะคะ จากเดิมผลึกของแข็งนะคะ เราใส่ตัวทำละลายเข้าไป ในกรณีนี้ครูยกตัวอย่างคือน้ำ เอาน้ำใส่ลงไป โพแทสเซียมคลอไรด์นะคะ จากเดิมเป็นผลึกของแข็งอยู่ด้วยกัน เป็นก้อน เหมือนหนูเอาก้อนผลึกของแข็งสีขาวใส่ลงไปในน้ำ ปรากฏว่าเริ่มต้นปุ๊บนะคะ ไอ้ของแข็งสีขาวอ่ะ มันจะหายไป มันไม่ใช่ว่ามันหายไปนะคะ แต่มันแค่แตกตัวนะคะ ใช้คำนี้แตกพันธะออก แล้วก็กลายไปเป็นไอออน แล้วก็มีโมเลกุลของน้ำ ดูภาพที่สองตามนะคะ โมเลกุลของน้ำจะไปล้อมรอบ ทำไมสารประกอบไอออนิกถึงละลายน้ำได้ดี เด็กๆอย่าลืมว่าน้ำเป็นพันธะที่มีขั้วนะคะ มีพันธะไฮโดรเจน ประกอบด้วย ซึ่งมีความเป็นขั้วสูงสูงมาก เด็กๆลองดูนะคะ ด้วยความที่น้ำอ่ะมันมีความเป็นขั้วสูง คือปัจจัยที่จะทำให้สารละลายได้ สารบางชนิดละลาย สารบางชนิดไม่ละลาย มันขึ้นอยู่กับว่าตัวทำละลายอ่ะไปสร้างพันธะคือความแรงของขั้วมันต้องมากกว่า ตัวไหนมากกว่าตัวนั้นชนะ ถ้าสมมุติว่าแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอะตอมของพันธะไอออนิกมันมากกว่า ถูกไหมคะ ตัวทำละลายตัวนั้นก็ไม่สามารถจะละลายสารนั้นได้ แต่ถ้าเกิดแรงดึงดูดระหว่างตัวทำละลายกับตัวถูกละลายอ่ะมันมากกว่า มากกว่าการดึงของมันเองอ่ะ มันก็จะหลุดออกไป งงไหม ไม่งงเนาะ เด็กๆลองดูภาพประกอบตามนะคะ เริ่มต้นนะคะ โพแทสเซียมคลอไรด์เป็นผลึกของแข็งอยู่ด้วยกัน จากนั้นน้ำเป็นสารมีขั้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการมีขั้วก็ต้องมีขั้วบวกกับขั้วลบ มันจะหันทิศทางตรงกันข้ามนะคะ โดยขั้วบวกไอออนบวก น้ำจะหันด้านที่เป็น ขั้วลบล้อมรอบมันไว้ ดูภาพแรกไปนะคะ โมเลกุลของน้ำคือขาวแดงนะคะ ด้านที่เป็นบวกคือด้านของไฮโดรเจนอะตอมนะคะ ก็คือสีขาว และด้านที่เป็นลบคือด้านของออกซิเจน ซึ่งเป็นสีแดง คราวนี้เด็กๆดูโพแทสเซียมไอออน ซึ่งเป็นประจุบวก มันต้องหันด้านลบเข้าหาใช่ไหม มันก็จะเอาสีแดงเข้าหาล้อมรอบไปทั้งหมด เพื่อสร้างพันธะเป็นแรงยึดเหนี่ยว ระหว่างน้ำกับไอออนของสารประกอบไอออนิกนะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเป็นคลอไรด์ไอออน คลอไรด์ไอออนเป็นประจุลบ มันก็จะหันด้านที่เป็นสีขาวก็คือเป็นด้านขั้วบวกของมันเนี่ยไปล้อมรอบแทน แล้วก็มาล้อมรอบไว้เหมือนกับภาพที่สองนะคะ ที่มีรูปมือชี้อยู่ตอนนี้นะคะ แต่ละด้านเนี่ยก็จะหันด้านที่เป็นประจุตรงกันข้ามล้อมรอบเอาไว้ ถามว่าสารประกอบไอออนิกตัวนี้หายไปไหนไหม คำตอบคือไม่หายแค่แยกออกจากกันชั่วคราวแค่นั้นเอง แต่พอน้ำระเหยออกไปเด็กๆลองนึกภาพตามนะคะ น้ำระเหยออกไป สารประกอบไอออนิกสองตัวนี้มันก็จะกลับมาเจอกันอีกครั้ง แล้วก็สร้างพันธะไอออนิกขึ้นมาใหม่ นั่นคือสาเหตุที่ทำให้เวลาเราจะทำนาเกลือนะคะ เราจะผลิตเกลือส่วนใหญ่เราจะใช้การระเหยก็คือการเอาน้ำออกไปนะคะ หรือเราอาจจะใช้วิธีอื่นก็ได้ เช่นการปรับ พี เอช มันขึ้นอยู่กับชนิดของสารนะคะ ดังนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าโพแทสเซียมคลอไรด์กับน้ำแรงดึงดูดระหว่างโพแทสเซียมไอออนกับคลอไรด์ไอออนนะคะ นึกภาพตามก่อนนะโพแทสเซียมไอออนกับคลอไรด์ไอออนแรงดึงดูดระหว่างพันธะไอออนิกกับแรงดึงดูดระหว่างน้ำกับแต่ละไอออนอันไหนมากกว่า แรงดึงดูดน้ำกับแต่ละไอออนมากกว่าใช่ไหมคะ มันเลยชนะสามารถดึงให้ไอออนที่อยู่ในของแข็งหลุดออกจากกันได้เนาะเด็กๆลองดูค่ะ เพราะฉะนั้น step ในการละลายนะคะ ขั้นที่หนึ่งเลย ผลึกของแข็งต้องแยกออกจากกัน ซึ่งในขั้นนี้มันจะต้องดูดพลังงานเข้าไป จากเดิมเนี่ยด้วยความที่พันธะมันแข็งแรงใช่ไหมคะ การละลายจะเกิดขึ้นไม่ได้แน่ๆ ถูกไหม ดังนั้นต้องดูดพลังงานเข้าไป ดูดพลังงานจากใครล่ะคะ สิ่งแวดล้อม อะไรที่อยู่นอกเหนือจากความสนใจของเรา เราเรียกว่าสิ่งแวดล้อมส่วนอะไรที่เราสนใจเราเรียกว่าระบบถูกไหมคะ ครูนำโพแทสเซียมคลอไรด์นะคะ ใส่ลงไปในน้ำ การเกิดสารละลายนี้คือระบบ ส่วนอื่นๆที่อยู่รอบๆเราเรียกว่าสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งในการเกิดเนี่ยแน่นอนว่าผลึกโพแทสเซียมคลอไรด์เมื่อกี้จะแยกออกจากกันไม่ได้ ถ้ามันไม่มีพลังงานเข้าไปทำลายพันธะตัวนี้ก่อน เด็กๆนึกภาพนะคะตอนนี้เกาะเกี่ยวกันไว้อยู่ ยังไงก็ไม่ยอมปล่อยออกจากกันแน่ แต่เมื่อมีการให้พลังงานเข้าไป พลังงานความร้อนก็จะทำลายพันธะนะคะ แต่ละพันธะค่อยๆทำไปทำไปทำไปจนเปลี่ยนสถานะแยกออกจากกันมา โอเคไหมคะ คราวนี้ step ที่สองก็คือพอหลุดออกมาแล้วแล้วไงต่อล่ะ ก็ต้องไปสร้างพันธะใหม่ สร้างกับใคร สร้างกับตัวทำละลายนั่นเองแล้วแต่ว่าตัวทำละลายนะคะจะเป็นตัวไหนซึ่งในการสร้างพันธะใหม่แน่นอนว่าตอนนี้โมเลกุลสมมุติตอนแรกโมเลกุลมันอยู่ห่างกันใช่ไหมคะเราก็ต้องคายพลังงานเพื่อให้โมเลกุลเนี่ยมันเคลื่อนที่มาใกล้กันมากพอพอที่จะสร้างพันธะใหม่ ขึ้นมาได้ โอเคนะคะดังนั้นดูดนะคะดูดพลังงานเข้าไปเพื่อจะสลายพันธะเดิมแล้วก็คายพลังงานใหม่เพื่อที่จะสร้างพันธะใหม่เรามีชื่อค่ะไม่ใช่การดูดพลังงานเข้าไปจะไม่มีชื่อหรือว่าการคายพลังงานออกมาจะไม่มีชื่อเราจะมีชื่อเฉพาะนะคะในการเรียกนะคะสำหรับสารประกอบไอออนิกนะคะ step แรกของการดูดพลังงานเข้าไปเพื่อที่จะสลายพันธะที่อยู่ภายในสารประกอบไอออนิกนะคะเราเรียกว่าพลังงาน lattice ค่ะ โอเคนะคะส่วนพลังงานนะคะที่จะทำให้เกิดพันธะใหม่ระหว่างตัวทำละลายกับไอออนของสารประกอบไอออนิกนะคะถ้าเป็นน้ำเราจะเรียกว่าพลังงานไฮเดรชันค่ะไฮเดรชันมาจากคำว่า hydrate hydrate hydra อันนี้จะแปลว่าน้ำนะคะเด็กๆลองนึกส่วนใหญ่ตอนนี้เด็กๆคงได้ยินคำนี้บ่อยมากนะคะ dehydrate ก็แปลว่า de แปลว่าไม่ก็ hydrate ก็น้ำแปลว่าไม่มีน้ำแต่ถ้าเกิดเป็น hydrate ก็เพิ่มน้ำนั่นเองนะคะก็มีน้ำมันมาจากรากศัพท์คำเดียวกันเนาะนะคะ ไปดูต่อค่ะคราวนี้เวลาเราละลายเราเอาสารใส่ลงไปในน้ำนะคะหรือว่าตัวทำละลายการละลายเกิดขึ้นการละลายบางครั้งบางครั้งจับภาชนะที่ทำละลาย จับแล้วรู้สึกว่ามันร้อนมากเลยร้อนมากเลยอย่างเช่นโซเดียมไฮดรอกไซด์เราเอาโซเดียมไฮดรอกไซด์ไปละลายน้ำนะคะเด็กๆถ้าหนูใส่ลงไปในปริมาณมากหนูอย่าไปเอามือจับไว้นะลูกนะมันจะเกิดการคายความร้อนออกมาทำให้ภาชนะค่อนข้างร้อนมากนะคะในขณะที่สมมุติหนูเอาปุ๋ยปุ๋ยแอมโมเนียมปุ๋ยแอมโมเนียนะคะเอาปุ๋ยแอมโมเนียไปละลายน้ำพอไปจับภาชนะเย็นจับใจสบายมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่มันจะจับแล้วรู้สึกเย็นจับแล้วรู้สึกร้อนนะคะมันจะเกิดจากไอตัวพันธะเมื่อกี้ที่ step สอง step เมื่อกี้ด้วยความที่มันมีพลังงานไปเกี่ยวข้องดังนั้นเนี่ยมันจะเอาพลังงานทั้งสองตัวเนี่ยมารวมกันแหละแล้วก็ดูว่าสุทธิณสุดท้ายอ่ะมันเหลือ อะไรนะคะซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าพลังงาน lattice ที่ดูดเข้าไปมันดูดไปใช่ไหมการจับของเราอ่ะมือเราเป็นสิ่งแวดล้อมถูกไหมคะแปลว่ามันดูดความร้อนจากมือเราไปเราจะรู้สึกเป็นยังไงคะ เย็นถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดมันคายพลังงานออกมามือเราเป็นสิ่งแวดล้อมระบบคายพลังงานให้กับมือเราเราจะรู้สึกร้อนถูกไหมคะร้อนถูกไหมดังนั้นเนี่ยนักเรียนก็ต้องพิจารณาว่าถ้าสมมุติว่าระบบนั้นเอาสารใส่ลงไปในน้ำโซเดียมไฮดรอกไซด์ใส่ลงไปในน้ำรู้สึกร้อนมาก แปลว่า lattice หรือ hydration ตัวไหนมากกว่ากันคะ ดูดหรือคาย จับแล้วรู้สึกร้อน คายต้องมากกว่าถูกไหมคะ เพราะว่าระบบคายมาให้มือเรา ดังนั้น lattice ต้องน้อยกว่า hydration ค่ะ จับแล้วจะรู้สึกร้อนนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติในทางตรงกันข้ามจับแล้วรู้สึกเย็น เอาปุ๋ยแอมโมเนียใส่ลงไปในน้ำ โอ้ คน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 สารเริ่มละลายละลายละลายเย็นกอบไอน้ำนะคะ ขึ้นบริเวณภาชนะเลยแบบนี้ แปลว่า lattice นะคะ มากกว่า hydration คือมันดูดความร้อนเข้าไป ดูดความร้อนเข้าไป ถ้าเริ่มเปรียบจากมือนะคะ เป็นเทอร์โมมิเตอร์ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าระบบคายความร้อนใช่ไหมความร้อนเข้าสู่เทอร์โมมิเตอร์ใช่ไหมคะ เข้าสู่เทอร์โมมิเตอร์ เทอร์โมมิเตอร์สารที่อยู่ภายในเทอร์โมมิเตอร์อาจจะเป็นแอลกอฮอล์หรือว่าประหลอดก็แล้วแต่ ก็จะขยายตัว ค่าก็จะสูงขึ้น อุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นดูดความร้อนนะคะ ถ้าเป็นดูดความร้อนก็คือ สิ่งแวดล้อมเนี่ยให้ความร้อนกับระบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวของเหลวที่อยู่ข้างในมันก็จะหดตัวลง เพราะฉะนั้นเทอร์โมมิเตอร์ก็จะมีค่าลดลงอุณหภูมิต่ำลงนั่นเองค่ะ อันนี้รู้ไว้ใช่ว่านะคะ ดังนั้นครูสรุปเลยนะคะ จากที่นักเรียนเรียนมาทั้งหมดนะคะ ในส่วนของสารประกอบไอออนิกนะคะ เขาจะเกิดจากแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอะตอมหรือกลุ่มอะตอมที่เป็นไอออนบวกกับไอออนลบ มาสร้างพันธะซึ่งกันและกัน จัดเรียงตัวในลักษณะของสามมิติไปด้านข้าง ด้านบนเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด แต่ว่าการรวมนะคะ ประจุสุทธิเนี่ยจะต้องเป็นกลางทางไฟฟ้านั่นก็คือเป็นศูนย์นะคะ ไม่แสดงอำนาจด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไปเนาะ นั่นเป็นสาเหตุให้สารประกอบไอออนิกไม่มีสูตรโมเลกุลที่แน่นอนค่ะ แต่เราจะเรียกว่าสูตร empirical นะคะ วิธีการเขียนสูตร empirical ง่ายสุดก็คือการไขว้ประจุนั่นเอง อย่าลืมพิจารณาในเรื่องของกฎออกเตตด้วยนะคะ เราจึงจะเขียนสูตรได้อย่างถูกต้องค่ะ คราวนี้นะคะ สารประกอบไอออนิกก็มีสมบัติหลายประการ แต่เด่นๆเลยก็เรายกขึ้นมา สี่ ประการนะคะ ตัวแรกคือละลายน้ำได้ดี เพราะว่าเป็นสารที่เกิดจากไอออน ซึ่งสารที่เป็นขั้วค่ะ จะละลายได้ดีด้วยความที่มีขั้วกับมีขั้วเหมือนกันเนาะ ก็เป็นไอออนก็เป็นขั้วบวกขั้วลบเป็นประจุไฟฟ้า ส่วนน้ำก็มีขั้วแรงมาก และมีขั้วแรงกว่า แรงกว่าใช้คำนี้นะคะ แรงกว่าพันธะที่อยู่ภายในของสารประกอบไอออนิก ดังนั้นสารประกอบไอออนิกส่วนใหญ่ละลายน้ำได้ดีค่ะ สองนะคะ จุดเดือดจุดหลอมเหลวสูง เพราะว่าความแข็งแรงของพันธะ แข็งแรงกว่านั่นเองนะคะ ในการที่จะแยกไอออนบวกกับไอออนลบออกจากกันด้วยแรงดึงดูดประจุทางไฟฟ้าเนี่ยย่อมทำได้ยากกว่าสารโควาเลนต์ซึ่งเป็นแค่การแชร์อิเล็กตรอนร่วมกัน แล้วใช้แรงดึงดูดจากโปรตอนของอะตอมแต่ละอะตอมมาดึงดูดไว้ ดังนั้นความแข็งแรงพันธะก็น้อยกว่าแน่นอน พอน้อยกว่าแน่นอนก็ทำให้ พลังงานที่จะใช้ในการทำลายพันธะก็น้อยกว่า สารประกอบโคเวเลนต์จึงมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวที่ค่อนข้างต่ำผิดกับสารประกอบไอออนิกซึ่งมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงกว่านั่นเองค่ะ อันที่สามนะคะ ส่วนใหญ่มักเป็นของแข็งแต่เปราะเพราะว่าในเรื่องของผลึกนะคะที่มาจัดเรียงตัวกันไอออนบวกกับไอออนลบไอออนลบจะจัดเรียงตัวกันนะคะ สลับวางกันไปเรื่อยๆ บวกลบบวกลบ ชั้นที่สองก็เป็นลบบวกลบบวก เมื่อนักเรียนไปทุบให้แรงหรือว่าตีนะคะ ก็จะทำให้ไอออนของแต่ละไอออนอะจากเดิมที่สลับกันอยู่แล้วก็สร้างแรงยึดเหนี่ยวกัน มันเลื่อนมาเจอไอออนเหมือนกัน พอเจอไอออนเหมือนกัน ประจุเหมือนกันก็แตกออกจากกันแค่นั้นเองค่ะ เลยเป็นที่มาของคำว่าเป็นของแข็งแต่เปราะค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือไม่นำไฟฟ้าในสถานะของแข็ง ไม่นำไฟฟ้าในสถานะของแข็งนะคะ เพราะว่าไอออนบวกกับไอออนลบ fix กันอย่างเต็มที่แล้ว ไม่มีพื้นที่นะคะ ไม่มีที่ว่างที่จะทำให้อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ไปได้ ในขณะที่นำไฟฟ้าจะนำไฟฟ้าได้ดีนะคะ ในสถานะของเหลวกับสารละลายเท่านั้น เพราะว่าอิเล็กตรอนนะคะจะมีพื้นที่ว่างเนื่องจากไอออนเนี่ยแยกออกจากกัน พอแยกออกจากกันอิเล็กตรอนก็จะ flow แต่คำนี้นะคะคำว่าสารละลายและการนำไฟฟ้า เดี๋ยวนักเรียนต้องมาเรียนรู้กันให้ลึกซึ้งมากขึ้น เราจะพบว่าเราใช้ในชีวิตประจำวันของเราเยอะมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดเรื่องนี้กันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน